ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็พบกับผม รายการ MAMA Kung นะครับ พบกันอีกแล้ว เช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาสอนการ ทำปกคลิปนะครับ ก็ไปที่ โคมนะครับ แล้วก็ไปที่channel ของคุณ นะครับ ก็ กดที่ปุ่ม3ปุ่มนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูตั้งแต่ ต้นเลยนะครับ ก็ ไม่พูดนาน นะครับ ก็ถ้าเสียงเบาเกินก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ แบบหนึ่งนะครับ ก็ไปกดไปที่ปุ่มสามปุ่มขอสายรุ่นเดสก์ท็อป นะครับ ก็ ไปแล้ว นะครับ แล้วทีนี้ ก็กดที่นี้ ช่องของคุณนะครับ แล้วทีนี้ก็ ไปที่นี่นะครับ ไปตรงนี้ครับ แล้วก็ ไปได้เอ้ยไม่ใช่คล้ายๆรูปปกนะครับ คุณอยากได้รูปอะไร คุณก็เข้าไปนะครับสมมติผมจะเอารูปอันนี้ละกัน นะครับ หรือแม้คุณจะอัปโหลด จากภาพถ่ายนะครับ คุณก็เลือกไปนะครับแกลเลอรี่ก็เอาไปนะครับ ผมก็ยังไม่วาดนะครับ ก็เอานี้ไปครับ ก็เลือกครับ โอเคครับ ก็มันบันทึกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกด subscribe channel ผมด้วยนะครับ ก็ ถ้าชอบมากๆก็ ไลค์หรือ subscribe และก็ ชอบอีกมากๆมากๆมากเยอะไปไหม แล้วทีนี้ก็แชร์เพื่อนนะครับ ก็ goodbye ครับ บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับ เจอปืนครับ